เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ณ หอประชุมเสรีพิทักษ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอน จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างเยาวชนสมานฉันท์ Together พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนพื้นที่อำเภอเมือง คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัด โดยมีเด็กและเยาวชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 600 คน เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ โครงการดังกล่าวนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนเข้าใจถึงการเป็นเยาวชนที่มีคุณธรรม จริยธรรมในจิตใจ มีความสามัคคีสมานฉันท์ มีจิตสาธารณะ และการช่วยเหลือผู้อื่นในสังคม รวมทั้งเพื่อให้เด็กและเยาวชนมีสุนทรียภาพผ่านทางเสียงดนตรี และมีจิตใจอ่อนโยน ได้แสดงออกถึงความสามารถเชิงสร้างสรรค์ สามารถนำหลักธรรมทางศาสนา จริยธรรมมาปรับใช้ เพื่อดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข